พ่อถ่ายวิดีโอ
พ่อถ่ายให้หน่อย
ไม่เอาให้คนถ่ายพ่อจะถ่ายวิดีโอก่อน
น้าหน่อยถ่ายให้หน่อย เป็นไดโนเสาร์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่เห็นอยู่นี้คือลูกไดโนเสาร์ ไอตัวนี้ตัวอะไรที่มันกระโดดตึ้ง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 เก่งเลยตัวเนี้ย
อันนี้กินสัตว์นะเนี่ยตัวเนี้ย กินพืชต้องหน้าตาใจดี
นี่นี่นี่กินพืชนั่นตัวใหญ่นั่นนะ
เนี่ยเหรอ
เออ
กินสัตว์เถอะพ่อมาทำหน้าแบบมาเร็ว
เอาพ่อถ่ายวิดีโอแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ
ถ่ายไปอยู่ทั้งมุมกว่าจะได้เห็น
ที่เห็นอยู่นี่คุณยายทองคำไม่ใช่ไดโนเสาร์
มาเรื่องไปนู่นนี่
แต่ญาติของคุณยายทองคำนี่ครับ
ถ่ายหรือยัง
อิเล็กตัส
ตัวนี้หน้าเหมือนคุณยายปะ
ไดโนโซลัส
อืม
นี่นี่ครับตัวนี้อิเล็กตัส
โอ้โหปากกว้าง
ไอตัวนั้นนี่อีใหญ่ตัด <laughs> ตัวนี้อีเล็กตัดครับ
มาถ่าย
อ้าวอ้าว
นะถ่ายยัง
อ้าวคุณยาย คลิปนี้เรียกว่า ตระกูลไดโนเสาร์
ไปตัดแบบอันนี้กล้อง กล้องวิดีโอ เนี่ย มาถ่ายหนังใช่ไหมแม่จะได้ไปถ่ายในจอให้ดู
อันนี้เมียผมนะครับเพศไดโนเสาร์
เมียไดโนเสาร์
เห็นลายๆนี่นึกว่าตัวอิเล็กตัส
มาทางเมียไดโนเสาร์แม่ยายไดโนเสาร์ลูกดิ
นี่ครับคนนี้ครับ
หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไกลๆ
เขาชอบกินเนื้อสเต็กไดโนเสาร์ที่สุดเลยครับ
เอาไกลๆเอาไกลๆ
ว่างเมื่อไหร่ก็หาเนื้อสเต็กไดโนเสาร์กิน ส่วนคนนี้
สองสาม
ชอบกินช้างแมมมอธครับ
เอาแนวกว้าง
จบคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวตามด้วยคลิปสอง